มีธรรมะ ต้องมีหลักการของพระพุทธศาสนาเข้าไปด้วย เพราะว่าวิชาพระไตรปิฎกเนี่ยมันจะเข้าอยู่ประมาณ30 กว่าสาขามันวิชาเนี่ยจะเข้าพุทธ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 ไปกำกับหมดเหมือนหลวงพ่อพุทธทาสพูด นะทนายความก็ดี นะการเมืองก็ดี ถ้าหากว่ามีธรรมะดีหมด แต่ถ้าไม่มีธรรมะเลวหมดเป็นไงไหมโยมอาจารย์จนิตเป็นไงเปล่า
ครับ ชัดเจนในปัจจุบันครับ ทั้งตุลาการทั้งรัฐศาสตร์ทั้งบริหารทั้งบริหารทั้ง ศาสตร์สามศาสตร์สามอย่างนะครับ บริหารตุลาการ แล้วก็กฎหมาย นิติถ้าไม่เข้าเสร็จหมดครับ ไม่มีธรรมะแล้วนะเสร็จหมด เพราะพวกนี้มันกินหมด ด้วยความเคยชินเป็นแนวสายด้วยจบเลย นึกธรรมะไม่ออกสักข้อ ปัจจุบันชัดเจนครับที่เลยอาจารย์กล่าวภาวะว่าปัจจุบันครับชัดเจน
นี่ก็หลายมหาลัยนะที่ต่อให้ฉันไปสอนเนี่ย ไปสอนแกนพระพุทธศาสนานะ แกนคัมภีร์พระไตรปิฎกนะแกนธรรมะ ไม่ว่ารัฐศาสตร์นิติศาสตร์ บริหารธุรกิจ อะไรทุกอย่างเนี่ยแม่ค้าแม่ขายเลยถ้าไม่มีธรรมะเนี่ยนะเลวทั้งหมดเลวดีๆนี่เนี่ย เหมือนสัตว์เดรัจฉานดีๆนี่เนี่ยแต่ถ้ามีธรรมะกำกับไปด้วยเนี่ยมันจะดีทั้งหมดเลย เป็นไงแม่โยมอาจารย์จนิต
ครับ ทุกวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นรากหญ้ารากกลางรากแก้วหรือยอดต้นไม้ก็เลย ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่เป็นธรรมาธิปไตยไงครับ ที่อาจารย์กล่าวนั่นแหละ ลักษณะธรรมาธิปไตยที่ ในโซเชียลต่างๆเขาก็เชียร์อยู่เนี่ยแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ ครับ
แล้วใช้วุฒิอะไรล่ะครับอาจารย์
นี่โยมจบอะไรมาโยมจบป.ตรีมาเปล่าจบป.6 มาไหมโยม
ผมจบป.7 รุ่นเก่าครับ
ก็มาปรับวุฒิก็ได้โยม มาปรับวุฒิก็ได้ หรือป.7 มันมีหลักฐานอะไรก็ มาปรับวุฒิมันก็มีสาขาอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาวิปัสสนากรรมฐานปริญญาตรี วิปัสสนากรรมฐานนะลองคุยกับผอ.สาขาวิปัสสนากรรมฐานนะอันนี้ก็จะง่ายหน่อยก็คือนั่งสมาธิสวดมนต์เดินจงกรมอันนี้มันก็จะง่ายหน่อยวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้พูดถึงจะมีคนสูงอายุมาเรียนเยอะนะ นายพงนายพันที่เกษียณแล้ว60 กว่า60 กว่าเนี่ย ที่มาเรียนอยู่กับฉันเนี่ยหลักเลข6ทั้งนั้นนะโยม เลข60 50 60ขึ้นนะโยม